สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลวินิภามังคละ จากวิทยาลัยการศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ที่มีความโดดเด่นทางด้านการเรียนและการทำกิจกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการเข้าศึกษาวิทยาลัยการศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่สีน้ำนะคะชนะนนท์ธรรมศิริค่ะ อยู่ชั้นปีที่สองค่ะ อยู่เอกไทยมากับน้องเลยค่ะ
ค่ะ เนื่องจากที่พี่มีความโดดเด่นทางด้านการเรียนและการทำกิจกรรมค่ะ ในส่วนของสาขานี้ทำไมพี่ถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
โอ้เขาถามว่าทำไมถึงเลือกเรียนหนึ่งเลยพี่มีความรู้สึกว่าในทั้งแบบหกเจ็ดวิชาหลักเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าภาษาไทยอ่ะเป็นวิชาที่พี่อ่ะสามารถทำมันได้ดีที่สุดละเพราะว่าพี่เนี่ยไม่เก่งคณิตศาสตร์ชีวะฟิสิกส์พี่เป็นคนไม่เก่งอะไรคำนวณเลยไม่ไม่เก่งเลยพี่ก็เลยโอเคงั้นเรามาทางนี้แหละก็เลยมาภาษาไทย
อ๋อ
บวกกับว่าที่บ้านพี่เนี่ยก็อยากให้เป็นครูด้วยพี่ก็เลยว่าเออโอเคงั้นเอาครูไทยละกันน่าจะเข้ากับเราได้ดีแล้วส่วนตัวพี่เองก็ชอบอ่านอ่านวรรณคดีด้วยค่ะ
อืม
ชอบอ่านวรรณกรรมด้วยเออ
อืม เนื่องจากที่พี่เป็นรุ่นพี่ปีสองนะคะ จึงมีประสบการณ์ในการปรับตัวในชีวิตมหาวิทยาลัย ก็อยากให้พี่ช่วยแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าการเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
อ๋อถ้าเป็นเรื่องของการปรับตัวพี่บอกเลยว่ามันจะมีอยู่สอง part หลักๆหนึ่งคือเรื่องเรียนเนาะกับเรื่องเพื่อนพี่เอาสองอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งใกล้ตัวเนาะถ้าเป็นเรื่องเรื่องอ่าถ้าเป็นเรื่องเรียนเนี่ยด้วยความที่มหาลัยเนี่ยอ่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีแค่เรียนสองคาบแต่เป็นการเรียนสองคาบที่สี่ชั่วโมงซึ่งไอ้ความสี่ชั่วโมงของมันเนี่ยมันอาจจะดูเยอะนะคะแต่ว่าเอ๊ะสองวิชามันก็ไม่เหนื่อยมั้งเหนื่อยนะวิชาเดียวก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วเด็กมัธยมหลายๆคนเขาชอบคิดว่าไม่เข้าก็ได้อันเนี้ยไม่เข้าก็ได้
อืม
แต่จริงๆอ่ะคือถ้าหนูขาดไปคาบหนึ่งเนี่ยเท่ากับว่าวิชานั้นหรืออาจจะเป็นบทบทนั้นเนี่ยหนูอาจจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชั้นเรียนเนาะอันนี้ก็อยากให้แบบว่าเด็กเด็กที่เขาเข้ามาใหม่ดูตรงนี้นิดนึงว่าแบบอ่าเนี่ยสิ่งที่เราควรอ่าควรให้ให้ความสำคัญคืออะไรอะไรประมาณนี้สักนิดนึงแล้วอย่างอย่างที่สองเนาะคือเรื่องเพื่อน เด็กเฟชชี่หลายคนที่เข้ามาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องเพื่อนค่อนข้างเยอะอุ้ยฉันต้องมีเพื่อนฉันต้องแบบเพื่อนเยอะๆเออ get get feel ไหมแล้วความที่เขาแบบจะมี mindset ว่าฉันต้องมีเพื่อนเยอะทำให้บางบางครั้งเพื่อนที่เขาได้มามันเป็นเพื่อนที่ไม่ตรง type กับตัวของเด็กเขาเองซึ่งผลที่ตามมามันคืออะไรหนึ่งก็คือ แต่ชอบว่าอุ้ยโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมจังเลยค่ะทำไมมีแต่คนไม่จริงใจกันเลยคะสองคืออุ้ยเพื่อนเปลี่ยนไปเยอะจังเลยค่ะทำไมเพื่อนไม่เห็นเป็นเหมือนเดิมเลยอ้าวอย่าลืมสิว่านี่คือสังคมมหาลัยมันไม่ได้เหมือนสังคมมัธเด็กมัธยมผมเปียที่แบบว่าโอ้เราไปไหนไปกันนะเราแบบไปกินนู่นกินนี่กันนะไม่ใช่อันนี้คือมันเป็นโลกมหาลัยแล้วฉะนั้นทุกอย่างมันจะเปิดกว้างขึ้นมหาลัยจะสอนอะไรให้ให้กับเราหลายอย่างเยอะมากๆเลยในเรื่องของเพื่อนด้วยเช่นกันฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเน้นปริมาณของเพื่อนแต่ว่าเราเน้นปริมาณของคุณภาพของเพื่อนดีกว่าอ่าเป็นฟีลนี้ค่ะ
อืม แล้วพี่ได้ทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยบ้างไหมคะถ้าพี่ทำกิจกรรมพวกสันทนาการ คิดว่าเป็นกิจกรรมประมาณไหนเหรอคะ
อืมพี่ตอนนี้ถ้ากิจกรรมพี่ทำอยู่สองอย่างค่ะหนึ่งคือสันทนาการเนาะพี่อยู่อ่าชมรมสันทนาการค่ะสองก็คือเป็นวิทอ่าเป็นวิทยากรซึ่งพี่ไม่ใช่วิทยากรขององค์การนิสิตนะคะแต่ว่าพี่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิทยากรจิปาถะอย่างเงี้ยกันเพราะว่าพี่อะนิยามตัวเองเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ในหน่วยงานไหนเลยอาจจะอยู่ในหน่วยงานของอ่าวิทยาลัยของเรานี่แหละค่ะแต่ว่าพี่ก็ไปเรื่อยเนาะไปทำงานองค์การบ้างไปทำงานตรงนู้นตรงนี้บ้างถ้าเขาเรียกตัวพี่ไปพี่ก็ไปแค่นั้นเองส่วนในเรื่องของอ่าสันทนาการเนี่ยสันทนาการพี่ พี่เป็นคณะกรรมการสันทนาการค่ะก็คือเวลาเราเราอยู่ในศาลเนี่ยเราก็อาจจะไปสอนน้องเต้นบ้างไปคิดท่าเต้นใหม่ๆหาเต้นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าการเต้นสถานการณ์เนี่ยก็เป็นการที่ อ่าให้นิสิตหลายๆหลายๆคนเนี่ยได้ออกมาปลดปล่อยเนาะเพราะบางทีอ่ะเรียนเยอะมันเครียดมาเต้นกันดีกว่าเราจะได้แบบไม่เครียดเยอะอะไรอย่างนี้เนาะเผื่อว่าแบบบางบางทีเรามีงานอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดอ่าชมรมสันทนาการเนี่ยได้ไปเต้นที่งานมหกรรมกีฬาฟามุย อ่าปีปีนี้แหละปีปีล่าสุดนี่เลยเกิดขึ้นเมื่อวานนี่แหละแล้วก็คือทุกคนก็คือตั้งใจซ้อมมากตั้งใจแบบว่าเต้นมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของสันทนาการค่ะเออ
ค่ะ แล้วเนื่องจากพี่ ทำกิจกรรมด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยพี่มีการแบ่งเวลาในการทำงานแล้วก็ทำกิจกรรมในการเรียนยังไง
อือหือ อืมง่ายๆเลยคือถ้าได้งานมาพี่ทำให้เสร็จ
อ๋อ
คือพื้นฐานพี่เป็นคนขี้เกียจค่ะฉะนั้นนะพี่ก็จะทำงานให้มันเสร็จก่อนเพื่อที่จะเราเพื่อที่เราจะได้ไปขี้เกียจต่อในภายภาคหน้าเก็ตไหมเออแล้วถ้าถ้าเราคิดอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างมีความ happy ในการเรียนเยอะขึ้นเนาะซึ่งในมหาลัยหลายๆคนจะไม่ชอบงานกลุ่มไม่ชอบงานกลุ่มเลยพี่เองมีความรู้สึกว่าเออไม่ชอบไม่ชอบงานไม่ชอบงานกลุ่มเหมือนกันเพราะมันมันมันทำให้แบบทุกอย่างมันช้าหมดเลยเนาะ มันต้องรอคนนู้นคนนี้มันต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพี่อะชอบงานเดี่ยวๆมากกว่าแต่พอเราเข้ามามหาลัยอะมันเลือกไม่ได้ไง
อืม
เออฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวด้วยส่วนหนึ่งฉะนั้นงานไหนที่เราได้มาเราที่ทำให้เสร็จก่อนเออส่วนงานไหนที่มันเป็นงานกลุ่มหรืองานที่เราต้องลองอะไรเงี้ย เราแค่ทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ถ้าเวลามันเหลือค่อยเอาเวลาตรงเนี้ยไปทำอย่างอื่นบ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่จะแบ่งเวลาเป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยพี่เก่งเลยค่ะไม่ ถามว่าทุกวันนี้ตอนตอนที่พี่ให้มาสัมภาษณ์อะงานงานพี่เสร็จหรือยังก็ตอบว่าเอ้ยยังไม่เสร็จค่ะ <laughs> ก็ยังมีงานต้องทำอยู่นะคะแต่วันนี้ก็สละเวลาให้ให้น้องๆค่ะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าพี่เลือกเรียนสาขานี้
อือหือ
ถ้าพี่ไม่ได้เป็นครูแล้วพี่จะทำอาชีพอะไรเหรอคะ
อ่าด้วยด้วยความที่ อ่ามของเราเนี่ยมันเป็นสองหลักสูตรเนาะก็คือมีวิทยาลัยแล้วก็มีศิลปศาสตร์ควบฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นครูอ่ะเราสามารถไปทำงานสายภาษาอย่างอื่นก็ได้จะไปเป็นบรรณารักษ์ก็ได้เป็นเป็นบรรณาธิการก็ได้หรือจะเป็นนักวิชาการก็ได้แต่ใจจริงตอนนี้พี่ยังไม่ได้คิดแต่เท่าเท่าเท่าที่พี่คิดอยู่นะก็คือ พี่อะอยากไปแนววิชาการไปเลยแบบว่าเป็นนักวิชาการการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะ ลงรอยกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณรุ่นพี่นะคะที่มาให้สัมภาษณ์น้องๆค่ะ
ยินดีค่ะ
ก็ขอให้พี่สีน้ำนะคะเชิญชวนน้องๆให้มา ศึกษาที่วิทยาลัยการศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
ก็อยากให้เด็กคนไหนนะคะที่สนใจในเรื่องของภาษาไทยเนาะอุ้ยเราอยากเป็นครูด้วยเราอยากเป็นแบบนักวิชาการทางภาษาด้วยเราอยากแบบทำงานเกี่ยวกับหนังสือด้วยเนี่ยหรือว่าเป็นงานเกี่ยวกับภาษาไทยอะไรอย่างนี้เนาะก็ถ้าสนใจนะคะก็เข้ามาได้นะคะสำหรับเด็กหกแปดนี้เนาะตอนนี้มพะเยาก็ยังเปิดรับอยู่นะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย